ครับ ตอนนี้ก็ใส่ขิงนะครับ แล้วก็พริกนะครับ พริกลอยนะครับ พริกชี้ฟ้านะครับ เพิ่มความแซ่บครับ อ้ายหนานทำไม่เผ็ดครับนะครับ เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีนะครับ นะครับ ตอนนี้ใส่พริกนะครับ พริกหลอนะครับ พริกหลอหรือว่าพริกสดนะครับ พริกชี้ฟ้านะครับ นี่ครับ ส่วนประกอบสำคัญครับนะครับ ตีนไก่ครับ อ้ายหนานต้มจนเปื่อยจนยุ่ยแล้วนะครับ นะครับ ตอนนี้นะครับก็ใส่ลงไปนะครับ โอ้ โลหนึ่งครับ อ้ายหนานจัดมาโลหนึ่งครับ นะครับ บ้านอ้ายหนานชอบกินนะครับ นะครับ แซ่บๆ นัวๆ ครับ โอ้ นี่ครับ นี่ครับนะครับ ก็รอน้ำเดือดสักครู่นะครับ แล้วก็ปรุงตามใจชอบนะครับ แล้วก็ผักอ้ายหนานนะครับ อ้ายหนานใช้ต้นหอมนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวก็หลังจากที่อันนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ อ้ายหนานจะใส่นะครับ ปรุงตามใจชอบนะครับ สูตรอ้ายหนานนะครับ นี่ครับนะครับ แซ่บๆ ครับ เดี๋ยวสักครู่ครับนะครับ ให้น้ำนะครับ น้ำแกงนะครับ น้ำแกงขนมจีนนะครับ เข้าซึมเข้าเท้าไก่ที่เราต้มนะครับ ให้มันมีรสชาติแซ่บๆ นัวๆ นะครับ นะครับ ก็ผงนัวอ้ายหนานใส่แล้วครับ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย บ่ใส่ก็แซ่บตามสไตล์อ้ายหนานครับ มาจวดนำกันนะครับเด้อนะครับ นี่คือกับข้าวเที่ยงอ้ายหนานนะครับ ขนมจีนน้ำยาตีนไก่นะครับ หรือว่าเท้าไก่นะครับ พูดให้สุภาพนะครับ นะครับ นี่คือส่วนผสมนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ คือการใส่ต้นหอมนะครับ แล้วก็ใบมะกรูดนะครับ เพิ่มความหอมนะครับ รสชาตินัวๆ นะครับ เดี๋ยวอ้ายหนานนะครับ ก็โชว์ให้ทุกท่านดูนะครับ นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นเดือดสักพักนะครับ เดี๋ยวอ้ายหนานจะคนนะครับ จะคนให้ทุกท่านดูนะครับ แซ่บๆ นัวๆ กันนะครับเด้อ ตีนใหญ่ๆ ครับนะครับ อ้ายหนานชอบของใหญ่ๆ นะครับ นี่ครับ โลหนึ่งครับ เครื่องไม่อั้นนะครับ อย่าแพงเครื่องนะครับ มากินนำกันนะครับเด้อ ตอนนี้เสร็จแล้วครับนะครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับขนมจีนนะครับ น้ำยาตีนไก่นะครับ สูตรอ้ายหนานนะครับ ไม่คาวนะครับ ไม่มีกลิ่นคาวนะครับ นะครับ เปื่อยๆ นะครับ สำหรับเท้าไก่นะครับ หรือว่าตีนไก่นะครับ มากินนำกันนะครับเด้อ มาครับ สวัสดีครับ ถ้าท่านใดนะครับ ชอบคลิปอ้ายหนานทำกับข้าวนะครับ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งให้อ้ายหนานด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ ครับ สวัสดีครับ